เข้าห้อง ICU ทั้งหมด 3 วัน เพราะว่ายังไม่หายจากอาการวิกฤตนะคะ ยังไม่หายจากอาการวิกฤตนะคะ ยังต้องเฝ้าดูอาการนะคะ สภาพนี่หนักกว่านี้นะ หนักกว่าในรูปนะคะ แต่เอามาให้ดูแค่นี้นะคะ แล้วก็มีสายระโยงระยางเต็มไปหมด สายตรงหัวใจ 3-4 สายนะคะ สายตรงแขน สายน้ำเกลือ สายเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็สายท่อฉี่ ถุงฉี่ด้วยนะคะ ก็เราก็ไปเยี่ยมแฟนทุกวันนะคะ วันละ 24 ยูโรนะคะ ค่ารถเมล์ไปทุกวันนะคะ เป็ดไปแบบนี้ประมาณ 6-7 วันนะคะ ไปแบบนี้ประมาณ 6-7 วันนะคะ ก็เราก็เป็นห่วงเนาะ เราไม่รู้ว่าแฟนจะอาการจะเป็นยังไง คนที่ได้รับความกระทบกระเทือนที่สมองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงนะคะ เมื่อนอนโรงพยาบาลได้วันที่ 17 นะคะ กรกฎาคม พ.ศ. 66 คนป่วยก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะคะ ก็คือหมอเขาก็ยังไม่ค่อยอยากให้ออกนะ แต่แฟนอยากออกจากโรงพยาบาล เพราะว่าเขาเบื่อเนาะ นอนโรงพยาบาลมันก็เบื่อ เขาก็เลยบอกว่า ฉันขอไปพักฟื้นที่บ้านได้ไหม ฉันเบื่อ ฉันอึดอัดอะไรแบบเนี้ย หมอเขาก็เลยยอมนะ ยอม แต่ว่าเขาก็จัดยามาให้กินเยอะพอสมควร แล้วหมอเขาก็สั่งห้ามว่า ห้ามขับรถนะคะ ห้ามทำงานนะคะ ดูอาการเป็นทั้งหมดเวลา 2 เดือน กินแต่ยานะ ยาเป็นกำเป็นหอบเลยนะคะ เพราะว่าอาการเยอะ อาการหนักนะคะ สิ่งที่เรากลัวมากที่สุดก็คือ สมองได้รับการกระทบกระเทือนนะ กลัวแฟนจะความจำเสื่อมนะ กลัวเขาจะจำเราไม่ได้ แต่โชคดีนะคะที่เขาไม่ได้ความจำเสื่อมนะคะ เขาจำเราได้จำอะไรได้หมด แต่ว่ายังหลงๆลืมๆนะ สมองยังเบลอๆอยู่ ยังไม่เต็มร้อยนะคะ เราก็ดูแลแฟนนะคะ ก็เรายังขับรถไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาฟินแลนด์ได้ 3 เดือนนะ เราขับรถที่ไทยได้ เรามีใบขับขี่นะคะ แต่ว่าการขับรถที่ฟินแลนด์นั้นมันขับคนละฝั่งนะ พวงมาลัยก็คนละฝั่งนะคะ รถที่ไทยนะพวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายนะรถที่ฟินแลนด์พวงมาลัยอยู่ฝั่งขวานะคะแล้วก็ รถที่ฟินแลนด์จะขับชิดขวาแต่รถที่ประเทศไทยจะขับชิดซ้ายนะคะ เราก็ยังสับสนอยู่แล้วเราก็ไม่ชำนาญทางนะคะเราก็เลย ไม่ได้ขับรถนะ แล้วเวลาแฟนป่วยขับรถไม่ได้นะคะเราก็เลย เดินนะคะเดินไปซื้อของ ใช้ของใช้ของจำเป็นนะคะเดินไปซื้อทุกวันนะคะ ไปซื้อกับข้าวไปซื้ออาหารไปซื้อนั่นซื้อนี่ของใช้จำเป็นนะเดินไปนะคะ เดินไปทุกวันนะคะออกกำลังกาย เดินก็ประมาณ 10 นาที20 นาทีนะคะเดินไปห้างไปซื้อของอะไรเงี้ย ประมาณ 15-20 นาทีไปกลับก็ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ระยะทางใกล้ไกลนะคะ ก็เดินแบบนี้ทุกวันนะคะ เป็นเวลาทั้งหมด หลายอาทิตย์อยู่นะคะหลายอาทิตย์อยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เรานะขับรถเกียร์ออโต้ได้นะ แต่รถที่แฟนมีนะคะ มีแต่เกียร์ธรรมดาเราก็เลยขับไม่เป็นนะคะเราก็เลยยังไม่ได้หัดขับรถเราเพิ่งมาได้3 เดือนนะคะท่านผู้ชม ก็ ระหว่างที่แฟนพักรักษาตัวนะคะทำงานก็ไม่ได้ขับรถก็ไม่ได้นะเขายึดใบขับขี่นะคะ เขาไม่ให้ขับเพราะว่าได้รับความกระทบกระเทือนที่สมองนะเขาไม่ให้ขับรถเขาไม่ให้ทำงานนะคะ สรุปก็พักฟื้นได้เดือนหนึ่งนะ เราก็ย้ายบ้านกันนะคะเพราะว่า อยู่คอนโดมันอึดอัดนะคะมันอึดอัด นะคะมันอึดอัดแล้วก็มันอยู่ชั้น3ขี้เกียจขึ้นขึ้นลงลงหลายชั้นนะคะ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินมันก็ลำบากขึ้นขึ้นลงลงนะ เราก็หาบ้านเช่านะหามาตั้งนานแล้วแต่หาไม่ได้ ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้นะ บ้านที่เราชอบอ่ะมันหาไม่ได้นะคะเพิ่งจะมาหาได้ หลังจากที่แฟนพักฟื้นได้เดือนหนึ่งนะก็หาบ้านเช่าได้นะคะ บ้านเช่าที่ไกลจากที่เดิมประมาณ25 กิโลนะคะ บ้าน2ชั้นนะคะ มีชั้นใต้ดินนะคะ มีชั้นกลางแล้วก็มีชั้นบนนะคะ มีห้องนอน3ห้องนะ มีห้องซาวน่านะคะ มีห้องครัวมีห้องน้ำ3ห้องนะคะ ก็เลยชอบนะชอบเพราะว่าอยู่กลางทุ่งนาอยู่ห่างไกลผู้คนนะคะ ก็เลยชอบก็เลยพากัน ไปดูบ้านนะคะไปดูบ้านแล้วก็ชอบ แล้วก็คุยกันว่าจะเช่าบ้านหลังนี้นะคะ เข้ามาดูบ้านก็ผนังมันเปื้อนนะ ผนังมันเปื้อนเพราะว่าเจ้าของเดิมเขามีลูกนะ เขามีเด็ก เด็กก็เอาดินสอสีมาเขียน ผนังบ้านสกปรกเปื้อนนะ เพราะว่าไม่มีคนอยู่2 ปีแล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะ ผนังมันก็สกปรก เราก็ตกลงกับเจ้าของบ้านว่าเนี่ย ฉันขอทาสีผนังใหม่ได้ไหม เพราะว่ามันเปื้อน มันสกปรก มันดูไม่ดีนะคะ ทีแรกเจ้าของบ้านเขาก็ไม่ยอม เราก็เลยบอกว่า ฉันรับรองว่าฉันจะเลือกสีที่เจ้าของบ้านพอใจนะ แล้วก็จะถ่ายรูปไปให้ดูเมื่อทาสีเสร็จแล้วนะคะ สรุปเราก็ยังไม่ได้ย้ายนะ ต้องเข้ามาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทาสีก่อนนะคะ ถึงจะย้ายได้นะคะ ก็ทำความสะอาดนะคะ เก็บกวาดบ้านนะคะ ทาสีนะคะ ก็กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะคะ ทำเองหมดนะคะ ทาสีนะคะ ถูพื้น ขัดหน้าต่างนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นนะคะ แล้วบ้านมันมีทั้งหมด3ชั้นนะคะ ชั้นใต้ดิน ก็มีห้องน้ำ แล้วก็มีห้องนอนห้องหนึ่งนะ เราก็ต้องปัดกวาดเช็ดถู แล้วก็ขัดหน้าต่างด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านไม่ได้ใช้2 ปีเนาะ มันก็สกปรกเนาะ แล้วก็ชั้นกลางก็มีห้องครัว แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะ แต่ดีหน่อยมันยังมีเตาฟืนนะคะ เอาไว้สร้างความอบอุ่นนะคะ ก็มีเครื่องทำฮีเตอร์นะ เครื่องทำความร้อนที่เป็นไฟฟ้า แล้วก็เตาที่เป็นฟืนนะคะ ระบบฟืนกับระบบไฟฟ้า ฟืนก็ดีหน่อย จะได้ช่วยประหยัดไฟนะคะ หน้าหนาวนะคะ ก็จะย้ายมาในช่วงหน้าร้อนพอดีนะคะ หน้าร้อนก็จะมีแดดนะคะ แต่ว่าบางวันก็จะหนาวนะ บางวันวันไหนอากาศเย็นก็เย็น ก็จะประมาณ 18-19 องศา 20 องศาประมาณนี้นะคะ บางวันก็หนาว บางวันก็ลมแรงนะคะ
เบอร์แม่ติ๋วยัง
บางวันก็แดดออกนะคะ
ติ๋วอีกครึ่งชั่วโมง
เมื่อเราทำความสะอาดบ้านเสร็จนะคะ
หมวยใหญ่ไปแล้ว
ก็ว่างเนาะ ว่าง
ลงมา
ปัดกวาดเช็ดถูเสร็จหมดแล้ว ขนของมาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ว่าง ตอนนั้นช่วงนั้นก็ว่าง แล้วก็เลยเรียนภาษาฟินแลนด์นะคะ เรียนด้วยตนเองนะคะ
อยากสะใจ
เพราะว่างนะ
เวลา
เพราะว่าเราไปที่
ทำอะไร เวลา
กรมแรงงานนะ ไปลงทะเบียนคนว่างงานนะคะ แล้วก็ไปทำบัตรประกันสังคมนะคะ ทำบัตรประกันสังคมเสร็จก็กรมแรงงานเขาก็จะส่งเราไปเรียนหนังสือนะ ระหว่างที่รอโรงเรียนเปิดนะคะ ก็เรียนด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ระหว่างที่อยู่ว่างๆเนี่ย ก็ไม่มีอะไรทำมากมายนะ ก็เรียนหนังสือไปด้วย แล้วก็ไลฟ์สดใน Facebook ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าของช่องก็ทำ YouTube นะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ แต่ก็ไม่ปังนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่า Facebook เปิดสร้างรายได้ได้ ก็เลยไปทำ Facebook ด้วยนะคะ ก็เปิดเพจนะคะ เปิดเพจแล้วก็นั่งไลฟ์สดนะคะ เพื่อเก็บชั่วโมงเพื่อจะได้ผ่านกฎ 5 ข้อนะ กว่าจะผ่านก็นานมาก นั่งไลฟ์สดอยู่ประมาณ 4 เดือน ปัจจุบันก็ยังไม่ผ่านกฎนะ ผ่านแล้วนะคะ 5 ข้อ แต่ว่ายังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ ก็ทำต่อไปนะคะ